ร้อยตำรวจเอกนะครับเศรษฐพลสิงห์นอกรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับรับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์นะครับชนแบริเออร์มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายครับเหตุเกิดที่บริเวณทางขึ้นต่างระดับมอเตอร์เวย์สายที่ 7 ตอน 5 ฝั่งขาเข้าจังหวัดชลบุรีตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับหลังได้รับแจ้งครับก็มีการประสานงานนำกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวหมายเลขทะเบียนขไข่กไก่ 9192 ระยองครับเสียหลักชนกับแบริเออร์ทางขึ้นต่างระดับมอเตอร์เวย์ได้รับความเสียหายยับเยินภายในรถนะครับก็พบผู้บาดเจ็บถึง 10 รายเลยทีเดียวเป็นเพศชาย 6 คนแล้วก็เพศหญิงอีก 4 คนเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับก็เร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนทยอยเคลื่อนย้ายส่งตัวตามโรงพยาบาลต่างๆตามอาการ สอบถามกลุ่มผู้ที่รับบาดเจ็บนะครับมาด้วยกันทั้งหมด 10 คนก็บอกว่าหลังจากกลับเที่ยวแล้วก็ได้มีการแวะกินข้าวที่พัทยาใต้จังหวะนั้นนะครับขับมารู้สึกสับสนเส้นทางว่าจะขึ้นทางต่างระดับหรือว่ามุ่งหน้าตรงไปดีกระทั่งพุ่งเข้าไปชนกับแบริเออร์ราวสะพานแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายครับ